สวัสดีค่ะ ช่องพลายทองคำพลายทองเงินนะคะ แม่ใหญ่อาบน้ำก่อนนะคะ
เอาเลยเอาเลย
วันนี้แม่ใหญ่จะไปต่อสัญญาช้างของโครงการนะคะ
เดี๋ยวมาดูว่า
อาบน้ำ
น้ำหนักแม่ใหญ่จะเพิ่มหรือจะลดนะครับผม
อ่ามาดูน้ำหนักแม่ใหญ่นะคะ เรื่องอาบน้ำนี้ไว้ใจแม่ใหญ่นะคะ แต่เรื่องกินต้องไว้ใจทองคำค่ะ ก็จะพาทองคำไปชั่งน้ำหนักด้วยนะคะ แต่ต้องอาให้แม่ใหญ่ต่อสัญญา ก่อนนะคะ
นี่จะโค้งเข้ามาแล้ว ฮะ นี่จะโค้งเข้ามานี่จะโค้ง โค้งบ้านเข้ามาแล้ว
อันนี้พ่อเสกก็ มาต่อสัญญานะคะพ่อเสก เห็นหลัง แวบๆนะคะพ่อเสก ดูแม่ใหญ่อาบน้ำมีความสุข ในการอาบน้ำ อาบน้ำเสร็จนี้ตัวดำมากเลยนะคะแม่ใหญ่ มาถึงแล้วนะคะแม่ใหญ่วันนี้ควงพ่อเสกมาด้วยนะคะ ควงหนุ่มหล่อมาเลย
มามาลุ้นกันนะครับ วันนี้จะได้ถึงเจ็ดแปดตันไหมเนี่ย สมหวังให้อดอาหารมาหลายวันแล้วนี่กลัวน้ำหนักเกิน
มาลุ้นน้ำหนักแม่ใหญ่นะคะ มาลุ้นน้ำหนักแม่ใหญ่แล้วก็ของพ่อเสกด้วยเลยนะคะ ชั่งได้เลยเพราะว่ายื่นเอกสารแล้ว
มาก่อนก็เลย
อ่าพ่อเสกก่อน
นี่นะครับ มาขึ้นตาสั่งเลย นี่ครับ วันนี้ควงสาว
หมอ
เรียกว่าอะไร สาวเรือน้อยมา
สาวเรือน้อย โอ้คุณปู่เซลไม่ใหญ่ว่าสาวเรือน้อย
เมื่อกี้ทวงผิดไปแล้ว
อ่าเดี๋ยวมาดูน้ำหนักพ่อเสกนะคะบุญหลงเดี๋ยวจะขึ้นไปด้วยกับเขาเนาะไหม
จะไปช่วยเหยียบน้ำหนักเหรอ มาดูมาดู
แซง ควันยังไม่ลง
ตันหนึ่งแล้ว
เอาพ่อเสก <laughs> อย่าเพิ่งลง
ตันหนึ่งหกศูนย์นะครับสี่หนึ่งหก
สี่หนึ่งหกศูนย์ค่ะพ่อเสกนะคะ
เชือกแรกของโครงการที่น้ำหนักสี่ตันกว่า
โอ้เชือกแรก เชือกแรกเลยน้ำหนักสี่ตันกว่าโอ้โห
สองฮะ
ฮะ
เดี๋ยวที่สองสี่ตัน
<laughs> อ่า
เชื่อเอาฟังได้บอก
อ่ามาดูแม่ใหญ่นะคะแม่ใหญ่ขึ้นเลยใช่ไหม แม่ใหญ่ขึ้นเลย
อันนี้อันนี้สี่ตันสองตันสี่ได้ไหมนี่
<laughs> สี่
โอ้
อ่าเราลุ้นของแม่ใหญ่
โอ้
เอาแม่ใหญ่จะไปไหนนะเอา <laughs> ห้อยตรงเตงอยู่
มา
โอ้เชือกแรกเลยของโครงการนะคะ
สองตันสองสองตันสี่จะเทเราเนี่ย ฮะ
อ่ามาเลยแม่ใหญ่มาลุ้นน้ำหนักแม่ใหญ่กันนะคะ
สองตันสองเอา
ทำไมรถอะเมื่อกี้สองตันสี่อยู่เลย
โอ้ยโอ้ สองตันหก
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้ยถอยถอยถอย
โอ้โหแม่ใหญ่
โอ้สองตันหกร้อยเก้าสิบห้าโอ้
โอ้สองหกเก้าห้าโอ้โห
หนักขึ้นแน่นี่
สุดยอดเลย แม่ใหญ่น้ำหนักขึ้นนะคะ
อีกนิด
สองหกเก้าห้า
เอาอีก ให้ถึงสามให้ถึงสาม
เราเรามาชั่งวันนั้นสองตันไหนสองตันสี่เองมันขึ้นมาสองสอง ขึ้นสองร้อย โอ้ โอ้ยเนี่ย
ถ้าไม่ใหญ่ถ้าไม่ใหญ่สูงกว่านี้นี่สามตันเลยนะคะ ถึงคิวแม่ใหญ่แล้วนะคะ
ไอตัวนี้น่า
วัดความสูง
สองเมตรสองสองเมตรสามสองสองเมตรสาม
สองเมตร
สองเมตรสามไม่ถึงสี่
สอง สองเมตรสาม
สองเมตรสองสองเมตรสามนี่ เขาเพราะว่ามันสองขีดไง สองขีดต่อหนึ่งสองเมตรสาม
แม่ใหญ่สูง
ไม่ถึงสี่
สองเมตรสามนะคะ
จันจันสูงสองเมตร
แม่ใหญ่ตรวจสุขภาพต่อสัญญาเสร็จแล้วนะคะ ก็จะพาทองคำไปชั่งน้ำหนักนะคะ อาบน้ำก่อนสุดรออาบน้ำก่อน
เออ
มาลุ้นน้ำหนักทองคำนะคะ
โอ้ย
มีความไปแจ้งขอชั่งน้ำหนักก่อนนะคะ เดี๋ยวนิ่งๆก่อนทอง นิ่งๆก่อน น้ำหนักเท่าไหร่เอ่ย สองเก้าสามห้า
โอ้เหลืออีก เหลืออีกหกสิบห้า หกสิบห้ากิโลอยู่ถึงสามตัน โอ้กว่าจะตรงบ้านให้ถึงแน่นอนสามตันเลยครับ
โอ้ ช่างเสร็จก็เดินลงเลย เก่งมากเลยทองคำ
เอาเอา เอา ฮะ ฮะ ฮะ
นี่สำรวจก่อนพ่อ เพราะว่ามีช้างมาเยอะเนาะทองคำ มีใครบ้าง นี่วันนี้มีกลิ่นช้างเยอะ
สองเก้าสามหกนั่นเองอ่ะ
สองสองเก้า
สองเก้าสามหก สามหก สามห้าบ่คือสามห้า สองเก้าสามห้า สองเก้าสามห้าของทองคำของแม่ใหญ่สองหกเก้าห้า วันนี้ <laughs> เก้าห้ากับสามห้าทายครับผม ทองคำสองเก้า สามห้า แม่ใหญ่สองหกเก้าห้าครับผม
อ่าไหนจับมือกันจับมือกับพ่อเดินหน่อยสิ
ใส่มือเลย
อ่ะ
ใส่มือท้องมามา
อ่ะ จับมือกันหน่อยจับมือกันหน่อย
กินยาก่อนเนาะ
อ่ะกินยาก่อน
มา มา มานั่นนี่
อุ้ยไม่ใช่พ่อยังไม่ขึ้นลูก
โอ้
ทอง
มาจับมือจับมือ
อ่ะจับมือกันก่อนจับมือกันเดินก่อน
จับมือ มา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 เออเออเออ
พ่ออย่าเดินนำสิพ่อเดินเดินเดินขนานกันกับทองนะเออนั่นแหละ
เออ เออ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 
นี่เก่งแท้อะละเก่งแท
เออเออ้จำจำ เออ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  เออเออเออจำมือกันไปสู้ด้วยกัน ทางตกงาน <laughs> สู้ด้วยกันเราทองคำ จะมีสักวันเป็นของเรา เนาะ อ่าแค่นี้แหละ จะมีสู้ด้วยกัน อ่า มามา
อ่า
มา อ่า
เก่งมากเลยลูกชาย
เออ ทำคูณทำคูณเลย หกสิบห้ากิโลจะถึงสามตันครับผม เอฟ ซี คนตกมันนี่สามตันแน่นอนครับ มากลับบ้านเรา
ปีนี้ทองคำจะเอาสามตัน โอ้บอดี้การ์ดของเราค่ะสองรอบเลย
โอ้ สูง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 เออ อ่า สวัสดีแม่แม่หรือยัง
สวัสดีครับก่อนแล้ว
นี่ครับก็เลยเข้าก่อน
สวัสดีครับก่อน
เข้าก่อนเลย
สวัสดีครับ ใกล้จะถึงสามตันแล้วครับแม่แม่
ครับมาใส่ถึงสามตันแล้ว ก่อนตกมันผมต้องสามตันนะครับมา
พ่อเสก สี่ตัน หนึ่งร้อยหกสิบใช่ไหม
ครับ คนสามตันห้า ไปไม่รู้เท่าไหร่มัน
อืมจำไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าตอนเขาชั่งไปยื่นเอกสารให้กับอาอยู่เลย
สีไทยนี่สามตันเจ็ด
พ่อใหญ่สีสามตันเจ็ด มงคล สามตันเท่าไหร่นะ
สามตันห้า
สามตันห้า ใกล้จะถึงเลขสามแล้วทองคำ
สามคนมันจะไม่ถึงอีก
ถ้าสามนี้คงจะ กลิ้งขึ้นรถบ่
ผมใช่คนจะตกมันใช่สามตันกว่าเว้ย
น่าจะสามตันอยู่นะถ้าเพราะว่าใกล้แล้ว
ฮะ ถ้า วันทุกมันเดือนอะไร เดือนธันวานี่แหละ สามตันกว่าเลย
วันนี้ก็ได้รู้น้ำหนักนะคะของทองคำแล้วนะคะ ของแม่ใหญ่นะคะ
ทองคำก็ยังหนักกว่าแม่ใหญ่อยู่
เพราะว่าทองคำ เป็นช้างพลายแล้วก็จะสูงกว่าแม่ใหญ่ <laughs> ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะคะก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตามช่องพลายทองคำพลายทองเงินด้วยนะคะช่องเพจพลายทองเงินต่อต่อพลายทองคำพลายทองเงินนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ